สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมกาฝากมะรุม คนโบราณเชื่อว่า กาฝากมะรุมจะทำให้คนมารุมล้อม นำโชคนำลาภ ค้าขายดี มีแต่ลูกค้ามารุม ค้าขายร่ำรวย นี่เป็นชิ้นเล็กนะครับ แม่ค้า ตัดมาใส่กรอบแบบนี้นะครับ เพื่อบูชา ติดตัวนะครับ กาฝากไม้มงคล เป็นของหายาก ไม่พบเจอได้บ่อยๆ โบราณเชื่อว่า เป็นกิ่งไม้ที่หลุดมาจากสวรรค์ มาเกาะติดกับไม้มงคล มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองป้องกัน ยิ่งเป็นกาฝากมะรุม สรรพคุณเรียกลูกค้า ค้าขายดี มีเงินทอง ดีด้านการค้าเจริญรุ่งเรือง แม่ค้ามักนิยมมีติดร้าน ค้าขายอะไร ก็มีแต่คนมารุมล้อม อุดหนุน และยังมีเมตตา มหาเสน่ห์ ดังชื่อ ทำให้เป็นที่แสวงหาของพ่อค้าแม่ค้าในยุคเก่า หรือตามสถานบันเทิง ใช้บูชา เรียกแขกเข้าร้าน เป็นกาฝากต้นมะรุมนะครับ ใครค้าขายก็หาบูชากันได้นะครับ ถือเป็นกาฝาก หนึ่งในไม้มงคล9ชนิด ของไทย ผู้คนต่างเสาะแสวงหา มาครอบครอง พ่อค้าแม่ค้านะครับ นิยมนำมาบูชา พกติดตัว หรือติดร้านค้านะครับ มีความเชื่อว่าจะทำให้ลูกค้ามารุมล้อมนะครับ ดังชื่อกาฝากมะรุม ถือเป็นของหายากอีกชิ้นนะครับ คนสมัยเก่านิยมบูชานะครับ วันนี้ก็เอากาฝากมะรุมมาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ